ครับผม
พี่อยากรู้
ผมผมเนี่ยพยายามทดสอบพลังเอเลี่ยนของผมผมก็เลยคิดว่าการซื้อหวยเป็นสิ่งที่ยากมาก
ลอตเตอรี่ดีกว่า
เออการการการซื้อลอตเตอรี่เป็นสิ่งที่แบบ ยากมากในการที่จะถูกทุกทุกเดือนอะไรเงี้ย
เขาถูกทุกเดือนจริง
ทุกเดือนหรือทุกงวด
ใช่
ทุกทุกเดือนแล้วกัน
ไม่ทุกงวดเช่นหนึ่งเดือนมันจะมีสองงวดใช่ไหมผมแต่ผมอะลองลองซื้อทุกเดือนแต่ว่าผมมันมันจะถูกเว้นเว้นเว้นงวด
อ๋อสับวาง
ใช่จริงๆเขาถูกสองเดือนติดแล้วนะ
ใช่แต่ว่าอยู่ในช่วง
อ่า
สี่
สิจริงปะเนี่ย
สี่เดือนแล้ว
สี่ห้า
อันนี้เล่าหรืออวด
อันอันนี้อวด
อวดโอเคชอบเอาเลขมาจากไหนพลังเอเลี่ยนของเราอ่ะ
อวด ครับ ผมก็ใช้เซนส์ของผมพลังเอเลี่ยนนี่แหละครับ
เขาว่าจับไปเรื่อยนะฮะจริงจริงๆเขามีเลขแบบเลขที่เขาแบบซื้อประจำอยู่
เรียกว่าเป็นสไตล์ในการที่ซื้อเลขแนวแนวนั้นเมื่อก่อนเขาเคย
ใช่
เขาเคยว่าผมซื้อเลขอะไรก็ไม่รู้
เออซื้อเออก็จริงแบบช่วงนั้นคือตอนนั้นไปต่างจังหวัดแล้วก็ซื้อหวยแล้วแบบซื้อทีแบบสองสามพันโอ้โหแล้วเขา
ตอนช่วงแรกๆต่างจังหวัด ไม่ถึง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 สองสามพัน
ถึง
ไม่ถึงฉันจ่ายเงินฉันไม่เคยซื้อถึงสองสามพัน
โอเค โอเคผมผมถึงอ่ะเอาเป็นว่างวดนั้นผมถึง
อ่าเขาถือ
<laughs> อ่ะแล้วเขาก็ซื้อแต่แบบ เก้าเก้าเก้าคือเขาซื้อเลขตองแล้วแบบซื้อเลขที่มันแบบซ้ำกันเยอะๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่งวดนั้นเขาถูกไหมถูกมันถูกนิดนึงใช่ไหม
ถูกแต่ถูกบ่อยเคยถูกที่ที่เราไปถ้ำนาคาแล้วอันนั้นก็ถูก
ใช่ เออ ใช่ที่
อ่า
บึงกาฬมาใช่แต่ผมไม่ถูกเลย
บึงกาฬ
อ่า
ผมซื้อตามเขาไม่เคยถูกเลยจริงเวลารวมพลแล้วเขาชอบแบบบอกเลขแฟนคลับเงี้ย
อ่า อ่า
ผมก็ฟังเขาแล้วบางทีแบบผมไปแอบซื้อไง
อ่า
แล้วแบบเลขที่เขาบอกไม่เคยถูกเลย
เคลื่อนเลขมันเคลื่อน
เครื่องมันเคลื่อนคนรู้เยอะไง
ใช่แล้วแบบ เลขที่เขาแอบไปซื้อเองอะถูกตลอดเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เลขมันเลขมันเคลื่อนคนรู้เยอะแล้วไปบอกเขาทำไมอ่ะ
คือเขาถามแล้วก็บอกก็ได้อะไรเงี้ย
บอกก็ได้แต่เลขนั้นไม่ถูกไง
ใช่แต่เราแบบ แต่เราถูกหลายเลขไงเราเราแบบ
เอ่อเอ่อจริงๆเราเวลาเราซื้อเราใช้เซนส์หรือว่าใช้สถิติ
สถิติผมเคยลองทำนะฮะผมไปไล่ดูเลย
จริงจังมากที่ชอบ
จริงผมจริงผมชอบแล้วก็สถิติผมไล่ดูแล้วแล้วก็มันก็มีเลขจำพวกที่แบบมันแนวแนวที่มันชอบออกอะไรเงี้ยกลุ่มกลุ่มอะไรเงี้ยแต่ว่า
กลุ่มกลุ่ม เจ็ดสี่เจ็ดห้าอย่างเงี้ยเออ
แบบ บางทีมันจะมีแบบศูนย์เว้นศูนย์หรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าศูนย์ติดกันอันแรกหรือว่าวิธีหลักร้อย ซื้อซื้อสามตัวหลักร้อยข้างหน้าหลังๆก็เดี๋ยวไปสุ่มเอาอะไรเงี้ย
ทฤษฎี
อืมอืม
ใช่
มาเต็มฮะ
คือผมทฤษฎีเยอะมากแล้วผมเนี่ยใช้เซนส์ในการซื้อ
อ่า
ก็เลย
ผมก็เลย
ถูกทุกงวดถูกทุกเดือน
ใช่
ใช้เซนส์เหรอแต่มีคนบอกว่าคุณรูดทีละสิบใบนะที่มันเรียงเรียงกันอะ
สี่ห้าเดือนแล้ว เฮ้ยอันนี้
ไม่
จริง
ไม่จริง
เฮ้ยอุ้ย
อย่ากัดฟันสิมันจริงไหมเขาถาม
ไม่จริง ผมว่า ถ้าถ้ารูดสิบใบนั้นอาจจะเป็นเซนส์ทั้งสิบใบนั้นก็ได้อะไรเงี้ยเซนส์อาจจะบอกว่า
เออ เออ
วันนี้เรามา
แล้วจริงๆคือว่าพอถูกพอถูกงวดหนึ่งอ่ะมัน cover กับที่ทั้งเดือนที่เราซื้อไหมสองงวดน่ะ
ผมว่า
ได้อยู่
ได้ผมได้ผมได้
ได้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยเหรอ
ผมว่า
<laughs> กำไรก็เยอะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครึ่งต่อครึ่ง
ครึ่งต่อครึ่งถือว่า ถ้าบวกลบต้นทุนแล้วยังกำไรอยู่
อ่าแสดงว่าเรามีความจริงใจว่าเราอยากจะได้รางวัลที่หนึ่งบ้าง
อ้าวแน่นอนครับผมซื้อผมหวังรางวัลที่หนึ่งผมเนี่ยคำนวณเลยนะประมาณสิบผมจะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยภายในสิบปี ผมวางแผนไว้แล้วภายในสิบปีถ้าผม
นึกว่าสิบงวด
ผมซื้อภายในสิบปีผมจะใช้เงินอยู่ประมาณ
อ่ะ
สองแสน บาทรวมประมาณสองในในสิบปีนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดถูกรางวัลที่หนึ่งผมก็ยังกำไรในสิบปี
อ่า
ใช่ผม
ก็คือถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ยิมก็คือจะ
ไม่ไม่ลาผมผมเนี่ยไม่ได้คาดหวังเงิน
อ๋อรู้พี่จะถามว่าลาออกไหม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เรารีบพูดเลยนะว่าเราไม่ลาออก
โอเค ไม่ออกอะผม
ไม่ออกด้วย
ผมเนี่ยไม่ได้คาดหวังเงินแต่ผมเนี่ยมันเหมือนเป็น passion
ความชนะ
Passion แบบ
แบบฉันอยากถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ย
mission mission เราต้อง ชนะ
mission mission มันคือ mission ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เป้าหมาย
เออ
ก็เลยแบบอยากถูกนะใช่
ผมก็อยากถูกฮะแต่แค่สองตัวผมก็ไม่ถูก
เออ
<laughs> ผมยังไม่ถูกเลยสองตัว
เออ
เราต้องมาฝึก sense เอเลี่ยนด้วยกัน
เออแล้ว
ผมฟังจากเอเลี่ยนเมื่อไหร่ไม่เคยถูกเลย
จากเอเลี่ยน เออ
อ่ะ
แสดงว่าเดี๋ยวงวดหน้าเรางวดนี้เราถูกแล้วงวดหน้าเราก็จะไม่ถูก
เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่างวดหน้าหรือว่าเราไม่ซื้อดีงวดหน้าแล้วเดี๋ยวเราไป
ผมไม่เชื่อหรอกคุณห้ามใจตัวเองไม่ได้หรอก
เออก็ก็เผื่อไว้ก่อนละกันเผื่อฟุกถูกรางวัลที่หนึ่งอีกอะไรเงี้ย
อะไรนะปุ๊บถูก
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เคย
รางวัลที่หนึ่ง
ไม่ใช่อีกไม่ใช่อีกไม่ใช่อีกหมายถึงว่า
ถูกวะ เฮ้ยหรือว่าเราซุ่มซุ่มแอบเก็บตังค์ไว้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
แล้วยิมเคยคิดไหมว่าถ้าเราถูกรางวัลที่หนึ่งเราจะคิด story ยังไงเพราะเราคนถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะมี story
นี่ผมเล่า story เลย
พาดหัวรอเลยอ่ะพาดหัวข่าวรออ่ะ
ผมพาดหัวข่าวนะนี่
ให้พี่ๆรอเลยนะ
เออ
ผมรอเลยนะฮะรอรอเลยอันนี้ผมพาดหัวข่าวนะ
แต่ไม่รู้จะใช้เมื่อไหร่พลาดไปก่อน
พาดไว้ก่อนคือว่าผมเนี่ยคาดหวังมาตลอดในระยะเวลาสิบปี
อ๋อนี่โปรให้พี่โอเคอ่ะ
ใช่
แล้วตอนนี้ผ่านมากี่ปีละ
เนี่ย ผ่านหนึ่งถึงสองปี
อ่า
โอเค
ที่แบบจริงจังจริงๆนะหมายถึงว่าที่แบบใช้ sense จริงๆภายในสองปีซึ่งทุกอย่างก็ค่อนข้างเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆผมรู้สึกว่าผมเนี่ย มีพลังในการซื้อมากขึ้น
มีกำลังใจ
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
คือมีงานมีเงินแล้วยิ่งไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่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 หมายถึงว่าเหมือนเหมือนเราซื้อบ่อยๆใช่ไหมแล้วเราถูกทุกงวดมันมันก็
คือมี sense แบบ sense แรงขึ้น
ใช่ sense มันจะเพิ่มขึ้นแล้วเหมือนความเชื่อเราก็มากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่ามันเข้าทางแล้วมันใกล้แล้ว
เออ
ผมว่ามันใกล้รางวัลที่หนึ่งแล้ว
อ่ะ
ครับ
มันใกล้เหรอห้าใบนี่มันใกล้เหรอ
ผมว่า
แต่เราเพิ่งถูกแค่สามตัวเองนะ
ห้าใบมันหมื่นเดียวมันมันใกล้รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
ไม่ผมว่า sense ในการถูกแบบห้าเดือน
อ่ะ มันมาแน่
ห้าเดือนเนี่ยผมว่า
มันเริ่มมามันเริ่มมาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ผมว่ามันเริ่มมาเรื่อยๆแล้วผมคิดว่าอีกนิดเดียวเดี๋ยวมันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป
ค่อยๆแบบรางวัลที่ห้ารางวัลที่สามสองหนึ่ง
อ
อ่ะแล้ว
งี้
่า
ถ้ายิมถูกรางวัลที่หนึ่งเราจำติวเตอร์ได้ไหมว่าเป็นเพื่อน
จำได้อยู่แล้วเพราะผม
อุ้ย เขาเงียบเขาเงียบแน่นอนคนเนี้ยเขาไม่พูดหรอก
ไม่เงียบผมไม่เงียบผมเนี่ยอันอันนั้นมันคือส่วนบุคคลเราก็ เราก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงเพื่อนๆครับ
เลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไร
เออ
เดี๋ยว
หมูกระทะ
ไม่รู้ เดี๋ยวหมูกระทะที่ที่เราชอบกินอ่ะ
โห
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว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 เลี้ยงร้านนั้นเลย
แต่หกล้านนะแต่หมูกระทะแค่หมื่นไม่ถึงหมื่นด้วย
เอานะเรา
เราถูกตั้งหกล้านรางวัลที่หนึ่งอ่ะอาจจะถูกหลายใบ
ผมว่า บ้าสามสิบล้านผมอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้
เขาไม่หวังหกล้านแล้วเขาหวังสามสิบล้าน
คุณหวังถูกห้าใบเลยเหรอ
ไม่ผมผมก็สิบสองล้านสิบแปดล้านสามสิบล้าน
ทฤษฎีแน่นมาก
ผมโอ้ยผมเนี่ยทำอะไรผมจริงจังฮะ
เออ
เพราะมันคือ mission ของเรา
เอออ่ะโอเคครับขอบคุณค ยิมจะฝากสักสองตัวไหมเพราะว่างวดหน้าเราไม่ถูกอยู่แล้วเพราะงวดนี้เราถูกไปแล้ว
อ้าย อ้ายผมก็คาดหวังว่าให้ถูกจ้ะครับ
อ่ะสบอกมาบอกว่ามือก็ได้อย่าพูดเดี๋ยวเลขเคลื่อน
ไม่ไม่มีอะ
ไม่มีหรือไม่บอก
ไม่กล้าบอก
ไม่มี
ดูดิ
ไม่มีคือว่า
ผมไม่เชื่อผมคุณมีในใจอยู่แล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะมามาอ่ะ
ผมผมไม่มีในใจจริงๆผมไม่มีผมไม่รู้
อ่ะชูมือชูมืออ่ะ อ่า
อุ้ยเขาบอกอุ้ย
เอ้ยจริง
ห้าห้าเหรอไม่ได้
อุ้ย
ไม่ใช่เลขอะไรมันคือว่าเชื่อผมว่า เลขนี้ต้องใช่ซื้อเลย นะครับก็ฝากไว้เท่านี้
อ่าผม ผมก็คิดแบบนี้ตลอดแต่ผมไม่เคยถูกเลย
เอามันอยู่ที่ความเชื่อพลังเซนส์ความเอเลี่ยนยังไงก็ฝากด้วยนะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับฝากด้วยนะ
ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมากๆนะครับขอบคุณครับ